คุณวาสนา อินทแสง ซี อี โอ ประธานกรรมการบริษัท รีโว่เมด ไทยแลนด์ จำกัด เข้ารับสองรางวัลใหญ่แห่งปี เป็นนักธุรกิจสาวสวยคนเก่งค่ะ ที่มีกระแสแรงมากๆสำหรับคุณวาสนา อินทแสง ซี อี โอ ประธานกรรมการบริษัท รีโว่เมด ไทยแลนด์ จำกัด โรงงานผู้ผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ชื่อดัง ภายใต้คุณภาพและมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ได้ถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลถึงสองรางวัล กับรางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขานักธุรกิจดีเด่น และรางวัล Top Business Award สองพันยี่สิบ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลย
เมย์นะคะวาสนาอินทแสงค่ะ ก็เป็นกรรมการบริหาร ซี อี โอ ของบริษัท Revomed Thailand จำกัดค่ะอ๋อรู้สึกยินดีมากๆเลยมันเหมือนเป็นผลเขาเรียกอะไรเป็นรางวัลแห่งการทำงานเนาะให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปให้พัฒนาองค์กร แล้วก็พัฒนาธุรกิจของตัวเองให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มีจริยธรรมในการทำธุรกิจที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะ ธุรกิจตอนนี้ก็ทำเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนำเข้าแล้วก็ส่งออกทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเครื่องสำอางกลุ่มสุขภาพแล้วก็ความงามค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอัตราการเติบโตมากขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ ปีนี้ก็ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่ยังเป็น growth rate ของประเทศไทยที่ดีขึ้นมากๆค่ะ จุดเด่นของโรงงานนะคะ ก็เรื่องของนวัตกรรมนะคะใหม่ๆเลยโรงงานเราเนี่ยจะมีเรื่องของนวัตกรรมจากทั่วทุกมุมโลกรวมไปถึงบุคลากรค่ะ ตัวเมย์เองเนี่ยค่ะก็คือพัฒนาบุคลากรทั้งภายในตลอดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนำส่วนภายนอกเนี่ยเพื่อเข้ามาพัฒนาด้วย พนักงานของเราทุกคนนอกจากตัวเองที่เรียนต่อทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging ของปริญญาโทเนี่ยนะคะ เราก็ยังส่งเสริมให้พนักงานของเราไปเรียนหลักสูตรนี้ทุกคนเลยค่ะ เพื่อจะให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบในเรื่องของความรู้แล้วก็คุณภาพของสินค้าเนี่ยต่อให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ สามารถติดต่อทางด้านเว็บไซต์หรือว่า add ไลน์ของบริษัทได้นะคะ ก็เป็น at Revomed Thailand นะคะ R E V O M E D นะคะแล้วก็ Thailand นะคะ แล้วก็ติดต่อไปที่ เพจของบริษัทได้นะคะ ก็คือ Revomed Thailand โรงงาน รับผลิตเครื่องเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมค่ะ